บุญก็ได้ไส้ก็เต็ม กินหั่นอิ่มเหี่ยวก่อนจะไปฟังฮอปิกเตือ อืม แต่เฮาฟังธรรมะเฮาฟังกันเนี่ย ระเบียบวินัย หรือว่าข้อปฏิบัติอย่างนี้เฮาก็ควรจะทำได้อยู่ กินก็ให้กิน พอดีพอดี จะไปอันนั้นก็เอามาอันนี้ก็เอามาถึงเวลากินไปเสี่ยงก็เอาไปยัดเต็มหมู่เก้าไม้ จังหันหลายตี้ โอ้ไปกินไปทานกันแท้ๆ แล้วงานแล้วเออขยะเหี่ยเบอะ มันก็บ่งบอกถึงจิตใจของเฮา ธรรมะอย่างใดก็บ่เอา บางทีโอ้ปฏิบัติธรรมแต่ ฟังธรรมะแต่ ถึงเวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ยเล็กๆน้อยๆนี่บ่ใส่ใจ แจกลงทานไปลู่กันยังโธ่ บ่มีระเบียบวินัย เล็กๆน้อยๆนี่เฮาเฮาจะไปมองข้ามนะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย ก็ใส่ใจกันเหี่ยพ่องเนาะ เอาวันที่สิบแปดวันนี้เนอะก็เชิญชวนญาติโยมท่านทั้งหลาย งาน วัดมงคลวาลีของเปาจอมตองแล้วก็ จากวันนี้ไปกับวันที่เช้าหก เช้าหกพฤศจิกายนก็ขอบคุณร้อยสี่ไว้เป็นเบื้องต้น ขอบคุณล่วงหน้า เปิ้นจะเอาทีมงานเอาลูกพระลูกเณรเอาปิ่นนานคำมุน ไปนอนกันปุ่นนะนะ เปิ้นจะไปเสาห้า แล้วก็เสาหกนะก็วันค่ำกับแหมคืนนะ เออเป็นนานคำมุน ร้อยสี่จะถ่ายทอดคือได้ยินได้ฟังได้หันกัน ได้ฟังทางวิทยุได้หันทางเฟซบุ๊กเนาะ ในวันที่เสาหกเด้อ งานอะหยัง งานยกยอดฉัตร เจดีย์ชเวดากองจำลอง ที่วัดดอนจันทร์ ตำบลเวียงกะหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของตนตัวอาตมาภาพ หลายท่านไปร่วมหลายครั้งตั้งแต่วางศิลาฤกษ์ วางศิลาฤกษ์สิบสองมกราคมหกสาม จนฮอดบรรจุ พระธาตุสิบสองสิงหาหกสาม มาจนถึงครั้งที่สามนี้ ยกยอดฉัตรก็คือครั้งสุดท้ายละนะ ฝากเชิญชวนศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายหลายท่านก็ร่วมกลุ่มร่วมตัวกัน ตีหันได้สองกันสามกันตีหันได้กันสองกันสามกันนี่นะ เชิญชวนเนอ ถ้าจะไปนอนก็ต้องไปนอนคืนเสาร์หก คือหมายความว่าร่วมงานเสาร์หกตลอดทั้งวัน ลวดนอนเมื่อคืนเสาร์หกเสาร์เจ็ดก็ปิกอาตมาก็อย่าปิกเสาร์เจ็ดนั่นนะ จะกลับวันที่สิบเจ็ดท่าน นะศรัทธาญาติโยม ก็นอนกัน คืนวันที่สิบหกเพราะว่า อ่าเปิ้นจะมีการสวดมนต์ตานตวยเมื่อคืนนั่นน่ะเมื่อคืนวันที่สิบหกนะ เชิญชวนศรัทธาญาติโยมเนอะ อ้าวไผจะอู้จะจาก็ขอเจริญปอน มีเวลาอยู่ด้วยกันแถมประมาณสิบกว่านาทีกำเดียววันนี้วันพุธ ต่อจากรายการนี้ก็ บางสถานีเปิ้นจะตัดสัญญาณหกโมง บางสถานีก็ฟังต่อเนื่องแล้วก็แจ้ง ข่าวดีญาติโยมอยู่ในหัวในเวียงจะติดตามฟัง ก็ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า เมื่อค่ำ สองทุ่มเป็นต้นไปทุกวันเนอะ เมื่อเช้าถ้าฟังบัดชัดก็ แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ บ้านทุ่งเรดิโอ เมื่อค่ำก็ติดตามฟังวันอาทิตย์กับวันพุธสำหรับบ้านทุ่งเรดิโอ ติดตามรับฟังกัน ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง เจริญปอน
นมัสการเจ้าท่านพระครู
จากตังใด
จากแม่ครูเหมืองจี้หลวงเจ้า
แม่ครูเมืองจี้อ๋อฟังชัดดีเนาะ
เจ้าฟังชัดวันนี้ได้ฟังมัทวะนิวาโต
อืม มัทวะ
ท่านได้ยกคำเปรียบเทียบได้
ความอ่อนน้อม <laughs>
ได้ได้สวยหรูมากเลยเจ้าโอ้น่าฟัง
เหมือนต้นไม้ เนาะ
ยกคำเปรียบเทียบได้
เออ
ตึงต้นไม้ตึงสัตว์ตึงมนุษย์อะเจ้า
อืมนั่นก็ เออ
เป็น
นำไปพิจารณาเนาะ
เจ้า
โมทนาเนอ
เป็นสารธรรมที่น่าฟังเจ้าโอ้สาธุเจ้า
สาธุสาธุ แม่ครูเมืองจี้ เจริญปอน
กราบนมัสการครับท่านพระคร
อ้าวู ครับอาจารย์นิพนธ์
ครับ
วัดพระธาตุ
ฟังว่าจะโทรไปตั้งแต่ตีสามแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ฟังฟังขึ้นไหน
กลัว กลัวโดนดูครับ
ฟังสถานีใด
ตื่นตื่นเช้าฟังตลอดนะครับ
อืมครับ สาธ
เดี๋ยววันุที่ยี่สิบหกจะเอ่อจะไปพบกับท่านสักครั้งนะครับ
อ่านิมนต์นิมนต์
ครับเอาแค่นี้นะครับกราบนมัสการครับ
ดอยสะเก็ดก็ ไปนักไปหลาย ดอยสะเก็ดสันกำแพงแม่ออนสันทรายที่เปิ้นโทรมานี่นะ แม่เขาจะไปเหกะมอวะ พลาดไปสองเตื้อแล้วเตื้อนี้จะไปเหกะมอวะ อืมก็ไปบ่ไก่ ถ้าลูกดอยสะเก็ดไปน่ะ ใกล้เหลือตมาเขาก่อนนะญาติโยม แม่ริมแม่แต่งด้วยอ้อเดี๋ยวเปิ้นจะน้อยใจเมืองฝางแม่อายชัยประการ เจริญปน
ไหวจ้าเจ้า
อ้าวจากตังใด
สันพระเจ้าแดงบัน
สันพระเจ้าแดงบันทิ
ปุยาปันธิ
ฟังชัดเจนดีเนาะ
ลำพูนเจ้า ชัดเจนดีนะเจ้าท่านพระครู
อนุโมทนา ฟังแล้วเป็นอย่างไร
ฟัง เจ้าฟังธรรมะบรรยายอ่อนนอกแข็งในอ่อนในแข็งนอกนี่ก็โอ้เข้าใจดี
อืมอืม เข้าใจดีเนาะ
เป็นคติสอนใจเจ้า
เอ่อโมทนา สาธุสาธ
เจ้าขอเป็นกำลังใจ
ุ เจริญพร
ไหว้สาครับน้องเบลครับ
อ้าวน้องเบลคลื่นไหน
ฟัง ร้อยสี่ครับ
โอ้ร้อยสี่เปิ้นฮับยาวเลยแต่
ครับยาวเลย
บัดนี้นี่ฮับยาวเลย
วันนี้วันนี้ฟังถึงเจ็ดโมงเลย
เจ็ดโมงไปเลย โอ้
เพราะว่าปกติปกติเมื่อมีรายการของเพื่อนอยู่แล้วหรอต้องลงในวังอยู่แล้วหรอ
เออมีกะเปิ้นตึงมีแล้วตัวลุงในวังก็ก็มีอยู่ก้าวันเนี้ย
วันนี้บันแน่ใจถ้า
หืม น่ะกะ
ได้ถ้าจะได้ก็จะโทร
ถ้าเปิ้นเข้าก็จะว่าเลยนะจะต่อลวดเลยนะ
ครับถ้าจะได้จะโทรบอกพระครูเนอะ
อืมโทรบอกเด้อ
ครับครับไหว้สาครับผม
อ้าวสา ธุน่าจะมีอยู่หกโมงกับหลวงพ่อพระครูวิสิตศิรพร เจริญพร
เจ้านมัสการเจ้าท่านพระคร
อ้าวู โยมพิษสมัย โยมพิษสมัย
เจ้าเขียนเลยนั่นแหละเดี๋ยวก็ยังบันทึกเอาไว้นะเจ้า
เออเออ
เจ้า
โอ้ดี
อัน ข้าเจ้าฝากหมวกไปกับอาจารย์วิศวัตนะเจ้าแล้วก็ให้คุณหยาดคำมลเอาไปนะเจ้า
เออ อืม
เอาแจกศรัทธาได้เลยเพราะว่า
ได้ อ่า หมวก
มันเป็นสีส้มสีชมพูสีเขียวเนี่ยเจ้าเนาะ
อ๋อหลากสี แจกหมูที่จะตากเหมยเมื่อคืนน่ะเนาะ
อ๋อเจ้าแม่นะ
คนเฒ่าพ่องเนี่ย
อ่ะ เจ้าได้เลยเจ้า
อืมแต่เปิ้นได้ตากเหมยเมื่อคืนนั่นน่ะ
เจ้านมัสการ
อ๋อเอาสาธุเอาฮือคนเฒ่าคนแก่หมู่ที่จะ มาจัดงานเมื่อคืน ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญพร
ไหว้ศาลเจ้า
จากตังใด
วัดเกตการามเจ้า
เกตการาม อ๋อแม่จันทิพย์
โอ้หลายติดหลายวันแล้ว <laughs> ที่เจ้าบ่ได้โทรหา
อืม แม่น ได้โทรหากัน
พระครู
หลายวันหลายติดแต่กะเฮาก็ล่ำได้มาแม่
เจ้า เจ้า
บึดก็บ่ได้เข้านะ
เจ้ากะ
อืม
ท่านพระครูก็ไม่ได้เข้าหลายหลายคนแล้วเจ้า
นั่นกะ ปุ่นอะ วันสัปดาห์หน้าปุ่นกับหุแม่นะ
เจ้า
อาจจะแตนตุลุงวันพัดวันศุกร์เหมือนเดิมกับหุนะ
เจ้า
อืม สลับวันกันไปเหี่ย
เจ้า
โมทนา
เจ้ากำลังใจท่านพระครูนะเจ้าไหว้สาเจ้า
แม่จันทิพย์ เจริญพร
เจ้าไม่ทราบเจ้า
จากตังใดหา
แม่เสาเนี่ยไม่ได้โทรหามื่นอ่ะ
อันเสียงสั้นๆยังได้หูแม่
เออเสียงอยู่ในหัวโทรศัพท์เนี่ย
อืม เสียงสั้นๆอ่าได้ยินทีเนาะ
แม่น ได้ยินอยู่
อ๋อแม่เสากะ
เจ้า
เออได้ยินอยู่กะเวียงเป่านี่
ได้ยินจ้ะ
เออปลางิ้วเนาะอ่ะ สาวหกปะกัน
มันหนาวอาจารย์บอกมือนักขนาดอ่ะ
หนาว เปิงดีหน้าหนาวนี่
เจ้า
แป่งเข้านึกงาเนาะ เออ ข้าวหลามมาออกเดียวกะข้าวหลาม
หันออกแล้วลูก
เออ อ่ะเป็นยังอนุโมทนา
เจ้าไปสาเจ้า
เสียงสั้นๆแม่สาวอ่ะปิดแล้วก็เปิดให้ใหม่เนอะโทรศัพท์นะถ้าอาการนี้เนี่ยปิดแล้วก็เปิดใหม่ เจริญพร
เจ้า เจ้าไหว้สาเจ้าท่านพระครู
โอ้อีกาอยู่ที่ไหน
มันร้องดอนใจเนี่ยเจ้า
ล่องดอนใจ
เจ้า
ฟังคลื่นเมืองฝางกะ
ก็ขึ้นร้อยสี่นะเจ้า
เออ ล่องดอนใจเชียงใหม่นี่กะอันก็
เจ้า แต่ละปีอ่ะเจ้า
อ๋อสารปีเนาะ
เจ้าที่ไปวัดวันนั้นน่ะที่
เออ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 
ไปทำจำได้อยู่เนาะ
อืมจำได้จำได้กะ
เจ้าแล้วอันนี้ก็จะไปปะวัด ดอนชันพระเจ้า
โอ้ที่สองหกนะ
เจ้า
เออเจอเนอะไปเอวเนอะ โอ
เจ้าเจ้า
้ กะอัน ขบวนจ้างฟ้อนมีเป็ดชาวคณะบุญน่ะ
เจ้า
โอ้ เปิ้นไปช่วยงานวะ
เจ้า
เอ
เจ้า
อสาธุ
เจ้า เอาไว้สานะเจ้า
สาธุลงทานกายังกาแหมนอ เจริญปน
ครับกราบไหว้สาครับท่านอาจารย์ครับ
อ่า ป้อบุญธรรมกะ
ครับผม
ป้อบุญธรรมสังคำฟั่น
ครับ
ลูกเจ้ากินพักตั้งปลาย
ครับครับแม่นแล้วครับ
แม่นกำแล้วลูกขวายกินพักตั้งเก้าอืม ได้ยินชัดเนาะ
ครับ
โมทนาเนอ
ครับผมกราบไหว้สาครับ
เสาหกก้อยปะกันเสาหกปะกันตีปะจันปุ้น เจริญปน
ไหว้สาเจ้าท่านพระครู
จากที่ไหนตั้งใด
หนองบัวชัยปราการเจ้า
อ๋อหนองบัวชัยปราการ ฟังชัดเจนก่อหนองบัว
เจ้า ชัด เจ้าชัดเจนดีเนอ
ลูกเจ้าเหมือนกันแต่
เจ้าจ้ะ ฟังตลอดไอ้ท่านพระครู
โมทนาเนอ
เจ้าสาธุเจ้า
สาธุสาธุเจริญปน
ไหว้สาเจ้าจากดอยสะเก็ดลงเหนือเจ้า
อยู่ที่ไหน อ๋อลวงเหนือ
เจ้า
เสาหกไปเอววะ
ตำบลลงเหนือเจ้า
หืม
เจ้าตำบลลงเหนือ
ที่เสาหกไปเอว
เตรียมตัวเตรียมพ้นกันเจ้า เตรียมพ้นกันกำลังจะ
อ๋อรวมพลกันแล้ว
เจ้าจะไปวันที่สองหกเจ้า
เออเออไปเนอะ
เจ้า
โมทนา
ไปแน่แน่
ยินดีต้อนรับ
เจ้า
อืมสาธุสาธุก็ถ้าจะไปปะไปอู้ก็คะแนนเพื่อไปช่วงเวลาเมื่อไงได้อู้กันดี ได้ปะได้อู้อาตมาก็ตึงอยู่หั่นแต่เมื่อตอนนี้ช่วงทำพิธีนี่ จะเข้าหากันจะอู้จากันนี่ บ่ได้อู้ได้จาดีนะต้องขออภัยเนอะถ้าช่วงพิธี บ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย แต่ถ้าญาติโยมจะไปอู้ไปจาไปกินตันทำบุญเขาก็เฮ้อเฮ้อปากันไปช่วงเมื่อไงนี่เพิกเข้าไงนั่นนะ อู้กันเต็มตีอยู่ด้วยกันอู้จาจะถ่ายรูปถ่ายอย่างนี้นะเนาะครูบาอาจารย์ก็ไปหลายตนเนอะที่นิมนต์เปิ้นไปนะ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเมืองฝางก็มาหลายตน สามสิบเก้ารูปเมื่อคืนนั้นแถมเศร้าเก้าอีกนะ แถมชุดหนึ่งก็รอพ้นละจะปล่อยหลวงพ้นก็เอาไปแถมเนาะ <laughs> ครูบาอาจารย์ที่ตกค้าง ก็จะเอาเปิ้นไปมาได้บุหู ปล่อยหลวงพ้นหูเนาะ ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสองพี่